ใช่ไหมล่ะ ผู้ชายไม่สนใจใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ
พี่พาย
เป็นปะเนี่ย
ไม่ใช่
เอาชิบหายไม่ใช่มือไปเลย
บวชแล้วไง
ฮะ
ถือว่าบวชให้พ่อให้แม่แล้ว
เปิดเผยตัวจริงแล้วเนี่ย
เปิดเผยตัวตน
ไม่ได้แม่กำลังชอบเนี่ย
มาเล่นลพบุรีเป็นหนที่สองที่สามหลายครั้งแล้วที่มาเล่นลพบุรีแม่กำลังรักกำลังรักกำลังชอบ
ใช่
แล้วมาทำตัวกระตุ้งกระติ้งอย่างเงี้ยคนลพบุรีเขาไม่ชอบ
ใช่ ใช่พี่
หยุดซะเลยนะ
หยุดไม่ได้หรอก
ใช่ใช่
ประสิทธิ์วงดินอยู่ลพบุรีไม่ได้ก็เพราะอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
หยุดซะเลยนะ
ไม่ได้
บอกให้หยุด
ไม่ได้
ตายแล้ว
ถ้าไม่หยุดจะไม่ต้องไปเที่ยวผู้ชายกับกูนะอีดาว ไม่หยุดแต่มึงหนีดูจะได้
เอา อีเบล
อีกระเทยขี่มอไซค์ นี่กูรู้แล้วที่มึงขี่มอไซค์ถึงไม่ได้อยู่ใกล้ผู้ชายใช่ไหม
อีกระเทยบิ๊กไบค์
วันหลังกูไปด้วยแล้วกูออกบ้าง
โอเค
เวฟร้อย
เห็น
มาแป๊ดเลยนะ
นี่อะไรเนี่ย
อีเบลเนี่ย
ไงไอ้เมิร์ฟหมด
ทำไม
เดี๋ยว หมดมุกไอ้เมิร์ฟไปนั่งดูซะแล้ว
กูไม่สน
อุ้ยอรชรมา
พี่เมิร์ฟ
มึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร
ขอโทษนะ
รวบผม
พี่เมิร์ฟหนูขอโทษ หน้าพี่เหมือนหมา
อะไรช็อต ผมว่าอะไรช็อต
อันไหนรถผมอ่ะรถผม
แล้วแต่ แล้วแต่
เดี๋ยวโดนหมากัดหรอก มึงไปหาสิ่งที่เหี้ยให้กู
เทพิทักษ์
หากูไม่ถึงหน้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยขายังไม่ถึงพื้นเลย ลิเก บอกให้เลิก
ไม่ได้
จะเลิกไม่เลิก
เลิกยาก
จะเลิกไม่เลิก ไม่เลิกเหรอ ผัวขา
หาผัวนี่หาผัว
ผัวขา
ตรงไหน โอ้พูดมาแล้ว
โอ้จะดูดปาก
พี่นี่ลืมหูลืมตาดูซะบ้างสินี่ลูกเรา
เห็นไหมเนี่ย เขาพังไหมเนี่ย หอยเขาเล่นมากี่งานไม่พังมึงมา
ขอโทษเลยดี
หน้าเวทีอะไรมึง หอยลิเก
หลุดไปเสื้อผ้า
มึงไปถอดอะไรหน้าเวที
มันหลวม
หรือมึงเห็นดวงแก้วสวย
ดวง
ไหนโดนก็
ไม่ต้องใส่ได้ชิบหายเดี๋ยวเขาขาด นี่พ่อแม่ลูกเขารวมตัวกันแล้วเห็นไหม
พ่อแม่ลูก
นี่ไงโน่นดวงแก้ว
ไหนพ่อแม่ลูก
นี่ดวงแก้วที่ติดท้องฉันมาจ้ะพี่
ดวงแก้ว
ขอให้พ่อกอดสักทีนะลูกนะพี่เกิน
ไม่ต้อง
มาหามนรักมา
ระวังนะ ระวัง
ไอ้นี่เขาก็ไม่เข็ดมือแล้ว
วิ่งพรวดนะ
รับผิดชอบเลยนะมุกเนี่ยครับ
ดวงแก้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แล้วเมื่อไหร่พวกแกจะกลับบ้านกันเนี่ย
เรื่องนี้ก้าวจะไม่ยุ่ง
มันไม่เหมือนกับแม่เลยเพราะว่า
ทำไม
แม่แก่แล้ว
ปากดี
แม่ครับให้หนูกอดหน่อยครับ
ครับลูก
โอ้ไม่ได้ลูกเอ้ย
ไม่กราฟธรรมดามึ
ให้ พ่อคนเดียวนะ
งไม่กราฟธรรมดามึงโต๊ดกูด้วยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหตายแล้วกู
ขอบใจมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเดี๋ยวพี่จะซื้อทุกอย่างให้หนูเอง
แบบไรเมิร์ฟเราต้องเป็นพระเอกคู่และเพื่อกอบกู้คณะดวงแก้วของเรา
ตั้งคณะใหม่
คณะอะไร
สองสิงห์ชิงหมาเกิด
ไม่เอา
เอาอะไรอ่ะ
เฮียทองขนองศิลป์ พี่เป็นหัวหน้าพี่เป็นเฮียไป ผมเป็นขนองศิลป์เอง
แข่งกับสองแมว
เอาละพี่ต่อไปนี้ครอบครัวของเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสักทีนะพี่นะ
พี่ดีใจเหลือเกิน